สวัสดีค่ะครูธัญสอนปั้นแบรนด์นะคะ วันนี้ครูธัญจะมาบอกทำ ONline อย่างไรให้เงินไหลเข้าแบบรัวรัวรัวคุณสามารถทำตามได้ สาม ขั้นตอนนี้แบบง่ายๆค่ะหนึ่งเลยนะคะ เอาหน้าตัวเองมาอยู่หน้ากล้องให้บ่อยบ่อยบ่อยคือออกกล้องให้บ่อยมากที่สุด สองเลยเตรียมเนื้อหาที่จะพูดค่ะ เนื้อหาที่พูดต้องเป็นประโยชน์ แก่ผู้คนให้เขารู้แล้วนำไปใช้ได้ และให้แบบรู้ลึกรู้จริง และภาษาที่คุณพูดออกมาอยู่หน้ากล้องนะคะ คุณต้องสื่อภาษาออกมาแบบจริงใจ ภาษากาย ภาษาใจ ภาษาพูด ความจริงใจเนี่ยภาษาตาสำคัญมาก ตาคุณเนี่ยต้องมองกล้องนะ แล้วก็ยิ้มทุกอย่างที่คุณพูดเนี่ยคุณต้องพูด คุณต้องให้เขาด้วยความแบบจริงใจจริงๆ คือพูดง่ายๆว่าคุณต้องอินกับสินค้าของคุณ และคุณจะต้องรู้ลึกรู้จริง ในเรื่องของธุรกิจที่คุณทำ ยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างตัวธัญเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เอาหน้าตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องแบบบ่อยทำแบบชนิดที่ว่าเอาออกมาทุกวันและออกมาสอนเคล็ดลับในการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าลดริ้วรอย มันทำให้คนมองว่าเฮ้ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการนวดหน้าทำให้ครูเนี่ยมีลูกศิษย์เข้ามาทั่วโลกมาเรียนนวดหน้า และยังมีคนขอซื้อผลิตภัณฑ์นวดหน้าอีก ภาพที่เห็นนะคะ เป็นภาพที่ส่งของให้กับลูกค้า ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ทุกวันนี้ก็มีคนซื้อสินค้าครูทั่วโลก จากการที่ครูเอาหน้าตัวเองเนี่ยมาอยู่หน้ากล้อง และตอนนี้ก็กำลังจะเปิดคอร์สสอน ONline โดยการที่พูดหน้ากล้องอย่างไรให้สร้างรายรับได้ไว ถ้าใครสนใจที่จะเรียนนวดหน้า หรือจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าอ่อนเยาว์หรือจะมาเรียนคอร์ส ONline นวดหน้า หรืออยากที่จะเรียนเสน่ห์หน้ากล้องตอนนี้ก็สามารถสอบถาม inbox ในรายละเอียดได้เลยครูธัญมีรายละเอียดให้หมด เห็นไหมคะ ว่าการที่เราเอาหน้าตัวเองมาอยู่หน้ากล้องเนี่ยมันสามารถสร้างเม็ดเงินได้หมด และยิ่งยุคนี้สมัยนี้ตอนนี้บอกเลยว่าธุรกิจที่อยู่ได้คือธุรกิจที่เอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง และย้ำว่าต้องเอาหน้าตัวเอง เพราะทุกธุรกิจมาทำกันอยู่ใน ONline หมด การที่คุณเอาโปสเตอร์มาแปะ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 ถ้าคุณไม่ใช่แบรนด์ใหญ่จริงๆ คุณจะอยู่ยาก แบรนด์ที่สำคัญที่สุดก็คือเอาตัวเองเนี่ยแหละค่ะมาเป็นแบรนด์ สาม รู้แล้วเร็วดูปากนะจ๊ะเร็วจ้ะ คุณต้องลงมือทำมันแบบทันที อย่าเพิ่งไปบอกว่า เฮ้ย ต้องรอให้ perfect ก่อน แล้วค่อยลงมือทำ no ลงมือทำมันทุกวัน การที่เราทำทุกวันนะคะ มันจะทำให้เรามีคุณภาพ เพียงแค่คุณทำแล้วคุณก็มาเช็คดูว่า เอ๊ะ ฉันทำแบบนี้ดีหรือยัง ปรับแบบไหนอย่างไรทำยังไงให้มันดีขึ้น และคุณภาพจะตามมา คุณจะสวย คุณจะดูดีขึ้น ทุกอย่างมันจะเนียน มันจะ smooth ไปหมด ถ้ามีการฝึกฝน ฉะนั้นวันนี้ สาม ขั้นตอนนี้ค่ะ สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยมีเม็ดเงินเข้าแบบรัวรัวรัวแบบไม่ขาดสายเลย ถ้าคุณลงมือทำมันอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง ถ้าคุณอยากที่จะเรียนในการทำ ONline จริงๆนะคะ ครูธัญสอนแล้วสอนแบบประสบการณ์ตรงเลย ยิ่งยุคนี้ตอนนี้มาเจอตัวครูธัญนะ จากปกติราคา เก้าหมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้เราเจอกันไม่ได้ เราเรียนกันทาง ONline ค่ะ มีโปรโมชั่นให้ราคาพิเศษ เฉพาะแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะ ภายในเดือนนี้ เดือนสิงหาคมนี้เท่านั้น ราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เราจะเริ่มเรียนกันในวันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ เรียนผ่านทาง ONline Facebook กลุ่มลับ และเราจะมีเวิร์กช็อปให้คุณทำส่งให้ครูดูด้วยนะ โอเค อยากเรียนอยากเอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง สมัครเรียนด่วนค่ะ กับครูธัญสอนปั้นแบรนด์ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์